สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ พบกับผมวันพุธสะดุดหลอนนะครับ กับ ออโต้ Go Channel นะครับผม พอดีผมได้ไปฟังเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับรุ่นน้องคนหนึ่งฮะ ได้มาฝากในแฟนเพจใน TikTok นะฮะ ได้มาฝากเรื่องนี้ แล้วผมก็ได้ไปโทรคุย แล้วก็ไปรับฟังกับน้องสาวผมคนนี้นะฮะ ก็ได้เรื่องนี้มานะฮะ เป็นเรื่องที่ผมให้ประมาณสักสิบกะโหลกเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอติมกะทินะฮะ ทุกคนฟังถึงเรื่องไอติมกะทิก็คงคิดว่าเป็นของหวาน หรือว่าเราสามารถทานเพื่อความอร่อย แต่ถ้าใครได้ฟังเรื่องนี้แล้ว จะได้รู้เลยว่าจะไม่กินไอติมกะทิตลอดไปครับผม เรื่องนี้นะฮะต้องย้อนไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีฮะ ผมขอสมมุติตัวละครชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ว่าชื่อน้องตอง น้องตองนี่จะเป็นเด็กอายุประมาณสักสิบขวบครับผม โดยที่น้องตองเนี่ยจะมีลูกพี่ลูกน้องหรือว่าพี่สาวที่เป็นญาติกันเนี่ย เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ชื่อพี่หนึ่งและพี่สอง พี่หนึ่งเนี่ยจะมีหนุ่มๆจากบ้านนู้นบ้านนี้มาจีบ ต่างคนก็มาส่งขนมจีบให้พี่หนึ่งฮะ พี่หนึ่งก็เลยแบบว่าสับรางเหมือนหนุ่มๆเนี่ยที่มาจีบเนี่ยฮะ แต่มันมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือว่าพ่อของพี่หนึ่งและพี่สองเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบโหดมากไม่อยากให้ลูกสาวนะมีแฟน ทุกคนต้องใช้วิธีคือหนึ่งต้องซื้อขนมมาให้น้องตอง เพื่อให้เพื่อให้น้องตองนี่พาไปเล่นที่บ้าน หรือบางครั้งก็พี่หนึ่งกับพี่สองจะใช้เหมือนอุบายว่าพาน้องตองเนี่ยไปกินไอติมไปเดินเล่นบ้าง ไปดูงานวัดบ้างอะไรประมาณนี้ครับ จนมาอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งผมขอสมมุติว่าชื่อพี่ตั้มแล้วกันนะครับผม พี่ตั้มแอบมาตกหลุมรักพี่หนึ่งเนี่ยนะครับผม ก็คอยมาจีบ คอยมาส่งขนมจีบ แล้วก็ให้ของฝากทุกวันเลยฮะ โดยใช้สื่อก็คือน้องตองเนี่ยนะครับ ทุกครั้งนี่นะฮะ เขาจะเอาไอติมกะทิกล่องหนึ่งฮะ กล่องใหญ่ๆเลย เอามาฝากตัวน้องตอง แล้วก็ให้น้องตองนี่พาไปที่บ้านของหนึ่งแล้วก็สอง ทุกครั้งที่ไปเนี่ยฮะ ก็มีของติดไม้ติดมือ ตอนนั้นน้องตองรู้สึกดีใจมาก ด้วยความที่เป็นเด็กฮะ ได้กินไอติมด้วย แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆด้วย เนี่ย ผู้ชายคนนี้พี่ ผู้ชายคนนี้ก็มาจีบพี่หนึ่งพี่สองเรื่อยๆเรื่อยๆก็เหมือนว่า ตัวพี่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตกปากรับคำว่าจะชอบใคร จะคบใคร เพราะว่ามีหนุ่มๆมาจีบเยอะมาก ก็สับรางอย่างเงี้ยครับผม จนวันหนึ่งฮะ ตัวพี่ตั้มเนี่ย ก็ได้รู้ว่า พี่หนึ่งเนี่ยมีคนที่มาจีบเยอะมาก เขาก็เสียใจแล้วก็หายไปเลยนะฮะ หายไปเลยนะครับประมาณเกือบอาทิตย์กว่าๆตอนนั้นด้วยความที่น้องตองเป็นเล็กมากก็ได้แต่เฝ้าคอยว่าวันไหนพี่ตั้มเนี่ยจะกลับมาจะได้กินไอติมกะทิ คืออยากจะบอกว่าไอติมกะทิสมัยก่อนเป็นไอติมที่มี ที่ขึ้นชื่อ อร่อยมาก ในหมู่บ้านนี้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับผม วันนั้นพี่ตั้มก็มาช่วงประมาณสัก โพเพฮะประมาณหกโมงเย็นเนี่ย มาด้วยหน้าตาแบบซีดเซียวมากตอนนั้นน้องตองได้บอก น้องตองบอกว่าวันนั้นอ่ะพี่ตั้มได้มาเรียก ว่าตองตอง ตอง พาพี่ไปหาหนึ่งกับสองได้ไหม เหมือนเดิมฮะก็ถือเนี่ยกล่องไอติมกะทิเนี่ยมาด้วย ตอนนั้นน้อง น้องตองเห็นปุ๊บเนี่ยน้องตองดีใจมากวิ่งมากินไอติมกะทิเลยกำลังกัดกินเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาไปแล้วระยะทางเนี่ยฮะ จากบ้านน้องตอง ไปบ้านของพี่หนึ่งพี่สองจะห่างอยู่ประมาณสักกิโลกว่าๆสองคนก็เดินกันไปเพราะว่า พี่พี่ตั้มเนี่ยแกจะมีโมไซค์แต่งเพราะว่าไม่ไม่กล้าที่จะเอาโมไซค์มาเพราะว่ากลัวว่าพ่อของหนึ่งกับสองจะรู้ว่ามีผู้ชายมา ตอนนั้น ตองก็มาที่บ้านปุ๊บ แล้วทุกคนก็ตะโกนว่าพี่หนึ่ง พี่สอง นะฮะเรียกอย่างเงี้ย เรียกหนึ่งเรียกสองเรียกยังไงก็พี่หนึ่งพี่สองก็ไม่ออกมาวันนั้น ตอนนั้น ตัวน้องตองก็นั่งมองอยู่ว่าพี่สาวเราทำอะไรวะ ตอนนั้นก็มองหน้าพี่ตั้มแล้วพี่ตั้มแบบหน้าเซ็งมากเกาะอยู่ตรง ตอนนั้นน้องตองเห็นว่าพี่ตั้มเนี่ยเกาะอยู่ตรงรั้ว รั้วบ้านฮะก็แล้วมองชะโงกหน้าเข้าไป อยู่ดีสักพักครับมันมีรถเหมือนรถขายพวก กับคงกับข้าวเนี่ยฮะ ขับรถมาช้าๆขับมาแล้วไฟมันไปโดนตัวน้องตองตอนนั้นน้องตองกำลังนั่งแล้วก็นั่งกินไอติมด้วยความสุขของเด็กเนี่ยความสุขของเด็กเนี่ยก็นั่งกินไอติมไอติมไปเรื่อยๆฮะ พอคุณลุงที่ขายพวกกับข้าวเนี่ยเห็นน้องตองก็เลยทัก กับตองไปว่า ตองลูกมาทำอะไรเนี่ยคนเดียวมันดึกดึกดื่นๆเนี่ย มานั่งทำอะไรคนเดียว ตอนนั้นน้องตองก็เลยหันบอกเปล่าหนูมากับพี่ตั้ม ตอนนั้น ลุงแกก็หันซ้ายหันขวาก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยเอ็งมาคนเดียวรีบกลับบ้านเลย ตอนนั้นอ่ะ น้องตองก็คิดในใจว่าอะไรวะก็เหมือนเกาหัวก็ไม่คิดอะไรฮะ แล้วสุดท้ายตัวพี่ตั้มก็เดินไปส่งตัวน้องตองแล้วก็ อยู่ดีหันหน้ามา พี่ตั้มก็หายไปแล้ว ก็ยังน้องตองก็นั่งคิดอยู่ว่าไอ้พี่เขามายังไงวะอยู่ดีก็เดินออกมาเลยฮะปกติจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ รถเครื่องของแก จะนำตามมาเลยเพราะเป็นรถแต่ง แต่นั้นน้องตองด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไร พอเหมือนพี่หนึ่งพี่สองไม่เอาเนี่ย ไอติมกะทิที่เป็นกล่องที่เหลืออยู่มันก็จะเป็นลาบปากของน้องตองฮะน้องตองก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ พอตื่นเช้ามาฮะด้วยความที่ตัวพี่ตั้มเนี่ยจะเป็นเพื่อนของพี่ชาย วันนั้นเขากันเหมือนนั่งคุยกันว่าเออช่วงนี้ฉันไม่ค่อยเห็นตั้มมาเลยว่ะ หายไปนานเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า ตั้มไปไหน ก็คุยแต่น้องตองก็บอกว่าเมื่อเมื่อวานเนี้ยพี่ตั้มมานะพี่หนูก็เห็น จริงเหรออะไรประมาณเนี้ย ด้วยความที่พี่ชายเป็นห่วงเพื่อนพอไม่ได้เห็นเพื่อนมานาน ก็เลยขับรถไปดู บ้านของตั้มบ้านตั้มนี่จะห่างจากบ้านของน้องตองอยู่ประมาณสักสามสี่กิโลฮะก็ขับไป พอขับไปได้สักระยะหนึ่งตอนนั้นน้องตองก็เอาไอติมส่วนที่เหลือมานั่งกินด้วยความสนุกของเด็กเนี่ยฮะด้วยความอร่อยอร่อยก็นั่งกินนั่งกินไปน่ะ ตัวท็อปปิดของ ไอติมกะทิเนี่ยมันจะมีเหมือนเม็ด เม็ดกลมๆนะฮะที่ทำจากสาคู น้องเขาก็กินกินกินไปเรื่อยๆแล้วสักพักนึงน่ะ พี่ชายของน้องตองก็ขับมาแบบขับรถเร็วมาจอดเอียดเลย แล้วก็บอกไอ้ตอง มึงไปเรียกหนึ่งกับสองมาดิ เขาไปทำอะไรอ่ะ ตอนนั้นน่ะ น้องตองบอกมีอะไรพี่ ไอ้ตั้มผูกคอตาย ตอนนั้นน่ะพอได้ยินเขาว่าผูกคอตายปุ๊บตัวน้องตองสำลักฮะจนเหมือนลูกกลมๆของสาคูใน ไอติมกะทิเนี่ย มันสำลักแล้วออกจมูกฮะตอนนั้นแบบไอแบบเฮ้ยอะไรพี่ จะบ้าเมื่อวานนี้พี่ตั้มยังมาเลย ตอนนั้นทุกคนต่างก็สงสัยอ่ะ น้องตองก็เลยวิ่งไปที่บ้านหนึ่งกับสองแล้วก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพอหนึ่งกับสองมาปุ๊บพี่ชายของ น้องน้องตองเนี่ยก็เล่าว่าเนี่ยมันเขียนจดหมายไว้ด้วยว่าทำไมหนึ่งเนี่ยไม่เลือกมัน ทำไมต้องไปเลือกคนอื่นทำไมมีคนอื่นเยอะแยะมากมายเสียใจอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ เหมือนเขียนจดหมายลาไปว่าทำไมไม่ชอบฉันด้วยปัญหาหลายอย่างฮะด้วยความที่ตัว ตั้มเนี่ยเป็นคนที่เล่นการพนันด้วย พอเล่นการพนันก็จะมีติดนงติดหนี้ก็เลยต้อง เสียใจถึงเสียใจทั้งผู้หญิงไม่รักเสียใจถึงแบบว่าลงทุนแล้วก็ไม่ได้กำไร ตอนนั้น น้องตองอยากเห็นมากว่าคนผูกคอตายเป็นยังไงก็เลยติดรถพี่ชายไปพร้อมกับพี่หนึ่งกับพี่สองซ้อนกันไปกันสี่คนเนี่ยฮะขับมอเตอร์ไซค์ไป พอไปถึงปุ๊บตอนนั้นตำรวจมุงเต็มเลยฮะตอนนั้นตำรวจกำลังเหมือนว่าจะสอบปากคำคนอยู่ในละแวกนั้น ภาพที่น้องตองเดินเข้าไปแล้วเจอนะฮะถึงกับตกใจตอนนั้นก็นั่งกินไอติมอยู่นะกินไอติมอยู่ ภาพที่เห็นคือเห็นพี่ตั้มน่ะผูกคอตาย ลักษณะตัวขึ้นอืดช้ำเลือดช้ำหนองตัวเขียวและตาถลนออกมาลิ้นแบบว่าไหลแบบลิ้นยาวมากจนถึงเกือบ ตรง เหมือน ตรงคอเลยอะแบบลิ้นยาวมากอะ แล้วน้ำเลือดน้ำหนองก็ไหล แมะแมะแมะอย่างเงี้ย แต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ คือข้างใต้เท้าของพี่ตั้มเนี่ย มันจะเป็นกล่องสามกล่องที่ใส่ไอติมกะทิ ที่วางอยู่แล้วเป็นไอติมที่เริ่มละลายแล้ว และผสมกับน้ำเลือดน้ำหนองของศพ ตอนนั้น น้องตองเนี่ย shot feel เลยฮะ แบบโยนทิ้งเลยอะแบบโอ้แทบจะอ้วกฮะ สิ่งที่ทานไป แล้วตำรวจก็มาบอกว่าเขาได้ชันสูตรศพแล้วว่าศพเนี่ยได้เสียชีวิตมาแล้ว สี่ถึงห้า วัน น้องตองตกใจมากก็เลยบอกตำรวจไปว่าเมื่อวานนี้ก็ยังเจอพี่เขาอยู่นะ เขามาหา ตอนนั้นแบบ ทางตำรวจก็เลยเหมือนสอบถามพี่หนึ่งกับพี่สองเพราะว่าพี่หนึ่งเนี่ยมีชื่ออยู่ในจดหมาย พอสอบสวนอะไรกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ตัวน้องตองนี่บอกกับผมเลยว่า เขาเป็นคนที่กลัว ไอติมรสกะทิ มาก ถ้าใครจะกินหรือว่าใครซื้อมาให้นะแบบแบบอุ้ยไม่ไหวไม่เอาแบบจะอ้วกเลยฮะ มันก็เป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งได้มาฝากเล่าในเพจนะครับผม เป็นเรื่องที่ผมให้เลยสิบกะโหลก ความรู้สึกตอนนั้นผมเข้าใจเลยว่าน้องทำไมถึงกลัวไอติมกะทิ ยังไงนะครับ ถ้าใครชอบผม ออโต้ Ghost Channel นะฮะหรือว่าวันพุธสะดุดหลอนคุยกับออโต้ Ghost Channel นะครับ สามารถ เข้ามาดูได้ทุกวันพุธนะฮะผมจะมาถ่ายทอดคลิปเรื่องสยองขวัญหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน่าขนลุก เรื่องที่แปลกๆในรอบโลกนะฮะมาให้ท่านผู้ชมดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผม ออโต้ Ghost Channel ด้วยครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ